ข้อ 11 ก็จะเกี่ยวกับทฤษฎีเศษเหลือ เป็นพหุนามดีกรี 3 ซึ่ง x ลบ1 x ลบ2 x ลบ3หาร px แล้วเหลือเศษ 1 แล้วก็มี px x ลบ4หาร px ลงตัวนั่นเอง หมายถึงว่าเศษเป็น 0 คำถามก็คือถามว่า p5 มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นั่นเอง จากโจทย์กำหนดว่า x ลบ1 x ลบ2 x ลบ3ต่างก็หาร px แล้วเหลือเศษ 1 เขาจึง ย้ายลบ1ย้าย 1 ไป ลบ px ก็จะได้ว่า มี x ลบ1 x ลบ2 x ลบ3คูณกันอยู่ เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าสัมประสิทธิ์ ของแต่ละพจน์มันเป็นอะไร จึง กำหนดให้มีค่าคงที่ a ตัวหนึ่ง คูณอยู่ สำหรับคนที่สังเกตเห็น คิดเป็นฟอร์มแบบนี้ออกมาได้ก็จะทำได้ง่ายข้อนี้ แต่ถ้าคิดไม่ออกเราก็ตั้ง 4 สมการ 4 ตัวแปร ก็คือเขียน px เท่ากับ ax กำลัง3บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d เท่ากับ0แล้วก็แทนไป 4 สมการ 4 ตัวแปรก็ได้เหมือนกัน คือในขณะที่เราอยู่ในห้องสอบเราอาจจะคิดไม่ถึงวิธีนี้ มันก็จำเป็นที่เราต้องทำ หรืออาจจะข้ามไปก่อน เมื่อตั้งได้แล้วแทน p4 ลงไปเพราะ 4 หาร px ลงตัวหมายถึงว่า p4 เท่ากับ 0 แทนลงไปเราก็จะได้ ค่า a ออกมา a มีค่าเท่ากับลบ1ส่วน6แทนกลับลงไปอีกครั้งหนึ่ง px จึงมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน6คูณ x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2บวก 11x ลบ6บวก1นั่นเอง p5 ก็คือแทน5ลงไป ก็จะได้ว่า p5 มีค่าเท่ากับลบ3ตอบข้อ1ครับ จริงๆบริเวณนี้ไม่ต้องคูณก็ได้ ติดให้มันอยู่ในฟอร์ม x ลบ1 x ลบ2 x ลบ3ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องกระจายให้มันเป็น x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2บวก 11x ลบ6เพราะว่ามันจะทำให้เราแทน p4 ได้ง่ายกว่า ในทำนองเดียวกันก็จะแทน p5 ได้ง่ายกว่า เพราะ5ลบ1 5ลบ2 5ลบ3แล้วคูณกันมันจะหาได้ง่าย ก็ลองไปทบทวนตามแนวคิดที่ว่า มานะครับ